กดติดตามกดกระดิ่ง สวัสดีค่ะ คุณป้า 2018 ค่ะ วันนี้จะพามาทำกระเป๋าสะพายแบบนี้ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตัดเส้น 95 เซน 19 เส้น 100 เซน 3 เส้น แล้วก็ 130 เซน 2 เส้น แล้วก็เอาเส้น 100 เซน 3 เส้น กับ 130 เซน 2 เส้นมามัดยางรวมกัน โดยให้ 130 เซน 2 เส้นอยู่ด้านบน แล้วก็คลี่ออก
ยกเส้นที่2เส้นที่4ขึ้น แล้วก็ใส่เส้นลงไป ยกเส้นที่1เส้นที่3เส้นที่5ขึ้น แล้วก็ใส่เส้นลงไป ทำอย่างนี้จนครบทั้งหมด19เส้น ใส่เส้นครบแล้วก็ขยับเส้นให้ชิด แล้วก็ ล็อกเส้นไว้ ไม่ให้มันหลุด แล้ววัดความยาวของเส้นด้านหน้าตรงนี้เราจะให้เป็นด้านหน้านะคะ ให้วัด ความยาวให้มันได้37เซน ก็ ขยับทุกเส้นเลยให้มัน เหลือ37เซน ให้มันได้37เซนนะคะ จากปลายเส้นจนถึง ตรงนี้ ให้ได้37เซน ขยับทุกเส้นเลยนะคะ เราจะเอาเป็นด้านหน้า ส่วนด้านหลังเนี่ย มันจะยาวกว่า เราจะเอาไว้ทำฝากระเป๋า จากนั้นก็พับเส้นขึ้น พับทุกเส้นเลย ก็มาวัดเส้นตัดเพื่อขึ้นตัวกระเป๋านะคะ ให้วัดความกว้างได้เท่าไหร่บวกด้วยความยาว แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็คูณ2แล้วก็บวกด้วย15เซน ก็จะได้ความยาวที่ขึ้นตัวกระเป๋า
เส้นที่ใช้ในการขึ้นตัวกระเป๋าเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด 21 เส้น
ก็ใส่เส้นตามจำนวนที่เราตัด แต่ละครั้ง ให้เอาด้านที่วัด37 เซนไว้ด้านหน้านะคะ เมื่อใส่เส้นครบแล้ว ก็ ขัดเส้นไว้ แล้วก็เริ่มสานเลย สานไปจนให้สุดเส้น เมื่อสานมาจนสุดแล้วก็ ขัดเส้นไว้ แล้วก็ไปทำอีกด้านหนึ่งเลย ด้านนี้ก็สานไปจนสุดอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อสานมาจนสุดเส้นแล้วก็ สอดเส้น เข้าไปในลายเดียวกัน สอดอย่างนี้ทุกเส้นเลย ต่อไปก็มาตัดเส้น อ้อมรอบตัวกระเป๋า แล้วก็กะ ให้มันเกยกันสักประมาณนี้ แล้วก็ตัด เท่าจำนวนที่เราจะขึ้นสานแต่ละที มาใส่เส้นเลย พอใส่เส้นครบแล้วก็ สอดขัดเอาไว้ แล้วก็สานเลย สานไปจนสุดเส้นอีกฝั่งหนึ่ง สานขึ้นตัวนี้จนครบ 21 เส้นเลยนะคะ เมื่อขึ้นตัวเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะมาทำฝากระเป๋าให้ใช้ด้านหลังนะคะ แล้วก็วัด ตัวชิ้นงาน เราจะหาเส้นที่มาใช้ในการทำฝา วัดตัวชิ้นงานว่า มีความกว้าง มีความยาวเท่าไหร่ อันนี้ประมาณ 27 เซน 27 เซน เราจะตัดเส้นก็ต้องเผื่อไว้ด้านข้างอีกข้างละ 12 27 บวก 24 ก็เป็น 51 51 52 เซนตัดไปเลย อีกเส้นหนึ่งให้ วัด ทางด้านนี้ประมาณ 27 เซน ก็ 27 เซนบวกความสูงของฝากระเป๋าก็ 12 เซนสองข้าง ก็เป็น 24 แล้วก็บวกเส้นที่เอาไว้เก็บอีกข้างละ 20 ข้างละ 12 เป็น 24 ก็ 27 บวก 24 บวก 24 ก็เป็น 75 เซน เส้นหนึ่งที่ต้องตัด 75 เซน มาใส่เส้นที่ตัดไว้ วัดดูความยาว มาใส่เส้นต่อไปเลยอีก5เส้น สานฝาเสร็จแล้วต่อไป ตัดเส้นมา1เส้น ให้มีความยาว แค่ไม่ต้องอ้อมกระเป๋าก็ได้ แค่ตรงนี้พอ แค่ด้านข้างพอ เพราะเราจะมาเก็บ เส้นด้านหน้า เอาเส้นที่ตัดเนี่ยมาใส่ ไว้ตรงนี้เพื่อเป็นการเก็บเส้น ด้านหน้ากระเป๋า วิธีการเก็บเส้นก็มันจะมีอยู่ในคลิปใส่ ลวดที่ปากตะกร้าไปดูได้ค่ะ ถ้าใครยังทำไม่เป็น ทำอย่างนี้ไปจนถึงด้านข้าง เส้นที่ยาวที่สุดก็จะมาอยู่ด้านนี้ ด้านบนสุด แล้วก็ ลองวัดความยาวดู เพราะว่าจะต้องเอาเส้นไปใส่ ประมาณนี้ จากนั้นมาเก็บเส้นที่ฝาเลย อันนี้ ใส่ไปอย่างนี้ ส่วนเส้นอันนี้ก็เอามาทับ ตรงนี้ก็สอด อันนี้ก็ สอดเข้าไปโดยทับเส้นนี้ อันนี้ก็สอดข้างใต้ แล้วก็สอดเส้นเข้าไป อันนี้ก็ ทับไปเลย อันนี้ก็ ทับไปอย่างนี้ อันนี้ก็สอดข้างใต้ อันนี้ก็ทับ ข้างบนแล้วก็มาสอดข้างใต้ เก็บอย่างนี้เลย ต่อไปมาดูด้านนี้ ด้านนี้ก็ พับลงตรงนี้ อันนี้ก็สอดใส่ข้างใต้นี้ นี่ก็ไปสอดใส่ใต้นี้ ส่วนอันนี้ก็สอดใส่ข้างใต้นี้ แล้วไปสอดเส้นตรงนี้ ทำเก็บอย่างนี้ทั้งสองฝั่งเลย ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ ต่อไปก็มาเก็บเส้น เก็บเส้นสอด เก็บอย่างนี้หมดทั้งหมดเลย ทั้งข้างในด้วย ข้างนอกด้วย ข้างหลังด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วกระเป๋า ปิดฝาดู ก็จะประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาใส่ตะกร้อกับตัวหนอนนะคะ เพื่อปิดปากกระเป๋า ก็มาใส่ก่อน ประมาณนี้ วิธีการทำตะกร้อกับตัวหนอนก็จะมีอยู่ในอีกคลิปหนึ่ง ถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ไปเปิดดูได้ ต่อไปก็มาใส่ตัวหนอน ใส่ตัวหนอน แล้วก็ ล็อกเลย แล้วเราก็ลองมาปิดดูว่าปิดได้ไหม โอเค ปิดได้ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็สอดเส้นเก็บเลย ตัดแล้วก็เก็บเส้น ต่อไปก็มาใส่หูยาว แบบนี้ ก็ผ่าเส้น ตัดเส้นมาประมาณสัก 20 เซน แล้วก็ผ่าเส้น ครึ่งหนึ่ง แล้วก็มาด้านข้างตรงนี้ จะไว้ใส่หูเกี่ยว เกี่ยวนี่เลย อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กระเป๋าสะพาย กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูกันอีก กดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ลง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ